เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะตอนนี้ฮะเรามีเกม Elite Strike อีกเช่นเคยนะซึ่งเกมนี้ก็อย่างที่บอกนะครับผมตอนนี้ผมกำลังเล่นเกมนี้อยู่แล้วผมชอบมากมันสนุกดีนะฮะแล้วเราวันนี้ผมจะมาเล่นโหมดไออะไรวะ โหมดอะไรวะเขาเรียก โหมด มัมมี่นะซึ่งโหมดมัมมี่เนี่ยในเกม X-Shot ถือว่าเป็นโหมดที่แบบสนุกมากคนนิยมเล่นมากในโหมดมัมมี่นะเดี๋ยวเรามาลองเลยครับกดครับแล้วก็เริ่มจับคู่เลยฮะ รอมันจับคู่สักแป๊บหนึ่งไม่นานครับเกมนี้คนเล่นเยอะจับคู่แป๊บเดียวนะเห็นไหม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วฮะมาแล้วฮะอย่าลืมรับรางวัลการรับสมัครอะไรวะไม่รู้อะ เกมนี้คนเล่นเยอะจับคู่แป๊บเดียวขนาดนี้เวลาตี 3ก็ยังมีคนเล่นอยู่ เปลี่ยนเป็นมีด เราต้องไปหาที่หลบครับ ก่อนที่ เพื่อนจะกลายเป็นซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้มัมมี่ โอเคไม่มีใคร เป็นมัมมี่ใช่ เกมนี้สามารถเปิดไมค์พูดคุยกับเพื่อนได้ด้วย การเล่นก็คือเราต้องมีชีวิตรอดจนกว่าเกมจะจบนะฮะ เล่นง่ายๆ แล้วก็ยืนดักอย่างนี้ฮะรอยิงมัมมี่ตอนมันกระโดดมา ยิงมันให้กระเด็นออกไปแค่นั้นแหละ ไม่ยาก คือถ้าเราเป็นฝ่ายคนเราต้องช่วยกันเว้ย เฮ้ยเสบียงอยู่ไหนวะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้เสบียงอยู่ด้านล่างปกติเสบียงอยู่ข้างบนนะตอนผมเล่น อันนี้เสบียงอยู่ด้านล่างเหรอ มันมีเสียงอะไรไม่รู้อะเดี๋ยวผมเร่งเสียงขึ้น มาเพื่อนมา ช่วยกัน มาแล้วมาแล้ว เอ้าไอ้นั่นตกเหรอ สมหน้า <laughs> มันตก อู้นู่นมันมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยไหมอู้เพื่อนตายเฮ้ยตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มา เอาตาย <laughs> ตัวเรายิงตาย ตาย อุ้ยเสบียงไม่เกิดแถวนี้เลยอะ ขึ้นไปได้อีกไหมเนี่ย ไม่น่าได้ว่ะ เอ้ยนี่ไงเสบียง อุ้ยแต่ว่าซอมบี้มา ไอตัวนั้นมันบินได้นะครับระวัง เดี๋ยวนะ ผมอยากได้เสบียงมาก ยิงช่วยหน่อยเพื่อน โอเค เสบียงนี้จะเป็นอาวุธให้เรานะฮะ เอ้าทำไมไม่เพิ่มลูกกระสุนให้ผมเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เพิ่มลูกกระสุนให้ผมเลยอะ อุ้ย ชิบหายแล้วกู เอ้า ผมพลาดอะ โอ้โห ทำไมไม่เห็นว่า โอ้ย ไอ้นั่นกลายเป็นฮีโร่แล้วฮะ คือเป็นฮีโร่แล้วเขาจะ ฟันแรงมากเห็นไหม ผมกำลังใกล้จะเป็นฮีโร่แล้วผมไม่น่าโดดมาเลยอะคือทำไมผมไปเก็บเสบียงแล้วมันไม่เพิ่มลูกกระสุน อ้าว ตาย มัมมี่ชนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ ยังเหลืออยู่ 2 ตัวตัวเนี้ย คือตรงนี้นะ ผมบอกเลยว่า เอายากมากถ้าใครอยู่ตรงนี้ แล้วอีกตัวอยู่ตรงไหนเนี่ย คนเนี่ย เฮ้ย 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 ไอ้นี่เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เอาตาย อ้าว Human Survivor มัมมี่แพ้ฮะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปที่เดิมเลยก่อน เฮ้ย ถ้าเราไม่พลาดโดดมาเนี่ย แต่ปกติมันจะให้นะ ปกติมันจะให้ลูกกระสุนปืนน่ะ ถ้าเราไปเก็บเสบียงอ่ะ แต่ทำไมมันไม่ให้วะ ผมก็งงเหมือนกันน่ะ โอเค รอด อ้าว ไอ้โง่ มา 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 วิ่งใหญ่เลย มาอยู่เยอะๆอย่างนี้ดิ มันถึงจะรอดครับ มันต้องอยู่กันเยอะๆถึงจะรอดเลย เอ้า ไอ้นี่กระโตกอีกแล้ว มึง2รอบแล้วนะเนี่ย ยังไง ยิงช่วยเพื่อน มา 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 มาดิ เสบียง มันต้องอยู่รวมกันถึงจะรอดเว้ย เต้นใหญ่เลยคราวนี้ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ขอยิงหน่อยดิ เอาแต้ม โอ้ มาแล้ว อู้ มันก็มาเยอะเหมือนกันว่ะ
แล้วมากันแล้ว
ระเบิด โอ้โห
มาแล้ววิ่งมาแล้ว
เอ้า เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ลองมันบินเข้ามานะลองบินเข้ามานะ
บินมาเด้ ระเบิด
ถอยมาถอยมาถอยมา
เอาตา <laughs> ล่วง ไม่มีใครเป็นฮีโร่แล้ววะ ยัง โอ้ย ลูก9ลูกว่ะ ลูกจะหมดแล้ว จะมีอะไรไปยิงช่วยเพื่อนไหมเนี่ย ปืนพกยิงก็ได้ว่าโอ้โหไอ้นี่อ้าวตาย โอ้ยพวกนี้อย่างโหดอ่ะปืนมันอย่างโหดอ่ะ โอ้ผมอยากไปเก็บมากแต่กลัวพลาดเหมือนเมื่อกี้อีกเฮ้ยมันบินมา มันบินมา มันบินอ้อมมา อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วไง เอาแล้วไงโอ้โหเพื่อน เฮ้ยแต่ผมเป็น โอ้โหผมไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยผมได้เป็นฮีโร่แล้วแต่ผมไม่ไหวอ่ะ โอ้เพื่อนไม่ดูเลยอ่ะเขากระโดดมาแล้วอ่ะอะไรวะ ผมขึ้นตรงนี้ดีกว่าคราวเนี้ย แต่ลูกกระสุนปืนเราน้อยไปอ่ะ เกมนี้คือมันเป็นเกมต้องเติมนิดนึงครับเติมเพื่อเอาทรัพยากรเพิ่มอะไรเงี้ยมันถึงจะเล่นสนุก เอาจริงๆนะเกมนี้มันคือต้องเติมอ่ะมันถึงจะเล่นสนุกเพราะว่ามันจะมีบัตร เพิ่มโอ๊ยทำไมรัวขึ้นไม่ได้ หลังมึงไอ้น้อง เฮ้ย เออ มาดิมาดิ มาดิเพื่อน มาดิเราต้องไปยิงช่วยเพื่อนก่อนฮะเดี๋ยวเพื่อนตายมึงก็ไม่มาสักทีเนาะ อ๋อมันมีตัวอยู่ตรงนั้นเหรอ อ๋อ supply อยู่ตรงนั้นมันก็เลยยืนเฝ้า เรียบร้อย เว้นละ ลูกปืนผมหมดแล้ว แต่เราใกล้จะได้เป็นฮีโร่แล้วนะ ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย เออ ฮีโร่อะไรล่ะ เอายังไงดีวะเราต้องโดดไปตรงเนี้ย ไม่งั้นเราจะไม่มีลูกปืนเล่น โอ้แต่เสี่ยงมากนะ ไปดีไหม มันต้องไปอะครับ เฮ้ยแต่ว่าเรารอยิงเอาแต้มอีกเผื่อได้เป็นฮีโร่ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันมาแล้ว เอ้า ไม่ได้อีกแล้วครับอุตส่าห์ชนะแล้วอุตส่าห์ได้เป็นฮีโร่แล้วโอ้โหอะไรวะ โอ้เอ้ย เอาแล้วมึงลงมาทำไมเนี่ย เป็นผมอยู่ข้างบนอ่ะรอฟันตอนที่มันกระโดดมาอะไรเงี้ย โอ้โหอุตส่าห์ได้เป็นฮีโร่แล้วฮะ เออเนี่ยผมจะมาลืนรอฟันอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมนะ มันโดดมานะผมจะฟันกระเด็นกลับกระเด็นกลับเฮ้ยแต่ว่ามีสิทธิ์ชนะว่าอย่างนี้30วิแต่เราจะดีใจทำไมอ่ะเราเป็นซอมบี้ <laughs> เราเป็นมัมมี่เราจะดีใจทำไมอ่ะ ดูท่าเต้นมันอย่างกวนอ่ะ เออไม่กล้ามาไม่กล้ามาเออ เอ้ย ดูดิ3 2 1เอาใจช่วยเพื่อนเอาใจช่วย เอาใจช่วย เอ้ยอีก8วิ อ้าว มันเลขอะไรวะผมมองไม่ค่อยชัด โอเคผมไปที่เดิมแล้วกัน ลูกปืนเราหมดอย่างเร็วอ่ะเราต้องเติมเงินซื้อลูกปืนเพิ่มนะ ใช่ไหมถ้าผมเคยเล่น X-Shot แต่ก่อน มันจะมีเติมเงินซื้อแล้วได้ลูกปืนเพิ่มอ่ะ อ้าวมัมมี่อยู่ข้างบนเหรอ ฆ่ามันดิ ตาย โอ้โหหัวอย่างเท่อะ เดี๋ยวเร่งเสียงขึ้นได้ยินเสียงกันไหมผมอยากให้ได้ยินเสียงเกมมากมันสนุกมาก เสียงเกมมันอะ ได้บรรยากาศมาก โอ้ยเรียบร้อยแล้วเพื่อน โอ้ supply ผมอยากไปเอามากอะครับ โอ้ผมอยากไปเอามากเลยถ้าผมไปเอานี่ ผมก็ต้องเสี่ยงวิ่งกลับมา เอาไงวะ อุ้ยเหลือ4แล้ว4นี่อยู่ข้างบนหมดเลยไหมโอเคเราต้องช่วยกันแล้วนะ โหมันดูมัน <laughs> เฮ้ยมันกันไว้ให้เราเหรอ อุ้ย นี่ อุ้ยอีกแล้ว ตายอีกแล้วโอ้ย ไม่ได้เล่นเลย โหเป็นฮีโร่ที่เลยตายเลย อะไรวะ จบแล้วฮะ ฝั่งไหนชนะ เท่าไหร่ มันเล่นแค่5แมตช์นะ3ใน5อะไรเงี้ย อันนี้แล้วมันนับแต้มไงผมไม่รู้เหมือนกันอะ ที่1คืออเล็กอะไรไม่รู้อะ โหมดนี้ก็ใช้เวลาประมาณ10นาที อ๋อแล้วได้38แต้มแล้วมันนับแต้มไงวะผมไม่รู้อะ สนุกดีเหมือนกัน โอเคเอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับเกมนี้สนุกดีนะไปลองโหลดกันมาใครที่เคยเล่น X-Shot แล้ว คิดถึงบรรยากาศ X-Shot ลองโหลดมาเล่นได้มันเพลินๆนะมันเพลินเล่นในมือถือนะสะดวกนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆ channel วันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย